ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
ที่เราเรียกว่าพัฒนาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือพัฒนาอะไรกันแน่ ที่เราเรียกว่าประเทศกำลังพัฒนาประเทศพัฒนาแล้ว ไอ้คำว่าพัฒนาเนี่ยมันดูจากอะไร แล้วมันใช่ความหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงหรือเปล่า ในระหว่างที่เจริญกันใหญ่ ในทางที่จะก้าวไปสู่ความเป็นประเทศอุตสาหกรรมนั้น นอกจากจะมีผลในด้านบวกทำให้เกิดความเจริญทางวัตถุอะไรต่างๆขึ้นมากมายแล้วก็ปรากฏว่ามีผลในด้านลบเกิดขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นแปลว่าเราช่วงนั้นเนี่ยเพราะต้องการที่เราจะให้ความยากจนมันหายไปจริงเราเลยมองมันแค่ด้านเดียวเอาแค่ด้านนี้ก่อนแหละว่าทำยังไงได้ให้เอาด้านบวกเนี่ยขึ้นมาโดยที่อาจจะลืมมองด้านลบที่มันเกิดขึ้นมาด้วยและทีนี้เนี่ยในประเทศที่เจริญแล้วเขาก็เริ่มตระหนักแล้วโอเคเฮ้ยมันมีด้านลบจริงๆเกิดขึ้นนี่นะเราถึงจะเพิ่งมาเห็นว่างั้นเราต้องเปลี่ยนละอาจจะเป็นแนวทางผิดพลาดแล้วก็หันมาพัฒนาโดยที่ concern หรือมองด้านลบให้มันไม่ลบไปมากกว่านี้ด้วยประโยคนึงที่ผมอ่านในหนังสือที่ผมเจอมากผมชอบมากเลยครับว่า หลวงพ่อบอกคำว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าผลิตในความเพราะเราจะมองว่าเฮ้ยผลิตมันคือการสร้างสรรค์สิ่งดีๆขึ้นมาให้กับโลกใบนี้แต่ถ้าเรามองความหมายของมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอย่างที่พระครูเมย์บอกมาว่ามนุษย์เราเนี่ยมีแต่จะดึงทรัพยากรโลกมาแล้วก็ ทำลายของเสียให้เพิ่มมากขึ้นแปลว่าทุกครั้งที่เราผลิตไม่ใช่เราพัฒนา แต่ทุกครั้งที่เราผลิตคือเรากำลังทำลายธรรมชาติอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงมนุษย์พูดถึงคำว่ามนุษย์กำลังสร้างเท่ากับมนุษย์กำลังทำลายธรรมชาติไปโดยปริยาย
ที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังโดยคำว่าสันโดษจริงๆคือให้สันโดษในสิ่งเสพ ในการบริโภคซึ่งก็จะเป็นปัญหาของเล่มนี้แหละปัญหาทั้งหมดก็เกิดจากตรงนี้ <laughs> เพราะเราไม่สันโดษในการเสพ ให้สันโดษในการเสพไม่ให้สันโดษในการทำกุศลธรรมก็คือสันโดษนี่มันแยกโดยประเด็นว่าเรื่องของการเสพบริโภคเนี่ยควรจะ มีการสันโดษแต่เรื่องของการทำกิจธุระการสร้างสรรค์นี่เป็นเรื่องที่ไม่ควรสันโดษ
สันโดษไม่ได้แปลว่าต้องกินให้น้อยและสันโดษก็ไม่ได้แปลว่าต้องกินให้เท่ากับเงินที่ได้แต่สันโดษมันคือพอดี กับสภาวะจริงๆของตัวชีวิตที่ต้องการแล้วเราก็มีความยินดีพอใจ กับการเป็นอยู่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นด้วย แล้วเดี๋ยวมันจะขยายต่อว่าไอ้คำว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงแค่คุณภาพชีวิตของเราด้วยนะแต่มันยังมองไปถึงว่าไอ้การกินของเราเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคมต่อสิ่งแวดล้อมต่อสัตว์ป่าต่อระบบ สังคมอย่างไรด้วย
หลวงพ่อเลยสรุปไว้เลยว่าจริงๆแล้วการประนีประนอมนั้นแหละจึงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยความต้องการของเราเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่แต่ให้เราไปจัดการที่ความรู้ความเข้าใจมากกว่าการที่เราจะมาจำยอมให้เราต้องทำสิ่งดีๆต้องรักโลกต้องยั่งยืนนะแต่ให้เรากลับไปเข้าใจจริงๆว่าการที่เราต้องทำแบบนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรและถ้าเราลดโลภะตรงนั้นได้เราจะไม่ต้องเกิดการประนีประนอมหรือการจำยอมเกิดขึ้นอีกแต่มันจะเป็นการทำให้เราสร้างความยั่งยืนจากตัวตนของเราจริงๆได้เกิดขึ้นอันนั้นก็จะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
ข้อแรกเนี่ยถ้าความสุขเกิดขึ้นจากการเสพคนยิ่งสุขธรรมชาติก็ยิ่ง สลายพังทลายแต่ถ้าคนสามารถพัฒนาความสุขคนยิ่งสุขธรรมชาติก็ยิ่งอยู่ได้ ก็เป็นการตอบสนองว่าสุดท้ายแล้วคนต้อง มีความสามารถในการพัฒนาความสุข ไม่ใช่ความสามารถในการหาความสุข